ฉันเกลียดการทำความสะอาดอะ โอ้ยลูกโป่ง ไอเทมเจ๋งๆสำหรับการแกล้งคน เดี๋ยวฉันบีบสีลงไปในลูกโป่งแล้วกันสุดยอด นายจับไว้นะบีบน้ำเข้าไป มาปากันเลย อะไรแดนนี่ไปปาพวกผู้หญิงสิใช่แล้ว เป็นความคิดที่ดีมาก ฮะ พวกนายทำอะไรลงไปกำแพงฝั่งพวกเราแล้วหมดเลย ตอนนี้ส่วนห้องพวกเธอดูดีขึ้นหน่อยนะเก่งมากแซมเอาล่ะมาติดสติกเกอร์บนฝั่งของพวกเรากันเถอะ ฉันจะบอกเหมือนกันเลยฉันชอบทีมอวกาศ ก็เลยเตรียมสติกเกอร์อวกาศไว้แล้ว ดูเจ๋งจัง พวกผู้หญิงไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้หรอกเราเก่งมาก ใช่ออกมาเยี่ยมไปเลยเป็นไอเดียที่เจ๋งจริงๆหรอ ไร้สาระชัดๆไมลี่ฉันนึกอะไรได้แล้ว มาตกแต่งผนังด้วยอะไรที่น่ารักน่ารักกันดีกว่าอย่างหัวใจแบบนี้ ทิฟฟานี่ฉันก็เอามาเหมือนกันนะลุยเลย มันต้องออกมาดีมากแน่ เรากำลังสร้างห้องสำหรับเจ้าหญิงสวยสุดๆแล้วจะทำอะไรดีนะ ฉันจะสั่งภาพวาดมาให้เราโอ้นี่ไง ขอบคุณนะคะ นี่สำหรับเราแขวนไว้ตรงนี้ เป็นไงล่ะหนุ่มๆแซมพวกนั้นมีภาพวาดด้วยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่มีปัญหารูปมาส่งแล้วฉันสั่งรูปไอรอนแมน ดีกว่าตุ๊กตาต้องเยอะ เจ๋ง แล้วพวกเธอทำอะไรอีกอะ มาเซลฟี่กันเถอะสุดยอดถ่ายอีกนะทุกคนต้องเห็นรูปเลิศของเรา อะไรแซมอยู่ในรูปเหรอ นายมาทำอะไรเนี่ยออกไปนะฮะ ก็แค่แกล้งขำๆเอาล่ะเราต้องมีรั้ว สำเร็จตอนนี้พวกนั้นไม่สามารถเข้ามาในฝั่งเราได้แล้ว ฉันติดลวดไฟฟ้าไว้ด้วยแค่โดนนิดเดียวก็สุกเป็นไก่ปิ้งแน่ ทีนี้ยังจะแกล้งเราอีกไหม คิดว่าแค่นั้นจะหยุดเราได้หรือไง ฉันจัดการเอง โอ้ยฉันถูกไฟช็อตเธอแดนนี่ช่วยด้วย เมื่อกี้มันรุนแรงมาก เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฮะ ฉันดูแผนผังแล้วนะต้องเอาท่อมาต่อเข้าด้วยกัน โอเคได้เลย แบบนี้ใช่ปะ เราทำได้อยู่แล้ว มันคือโครงของเต็นท์ แซมนายเห็นนั่นปะ พวกเธอสามารถประกอบมันเองได้เราต้องเจ๋งกว่านี้ ฉันจะทำลายมันเดี๋ยวนี้ขโมยชิ้นนี้มาชิ้นหนึ่งจะประกอบได้ไงถ้าไม่มีมัน ขโมยแผนผังมันด้วย แดนนี่เราฉลาดสุดๆไมลี่ช่างพวกนั้นเถอะเราจัดการได้ ก่อนอื่นก็ติดม่านที่เต็นท์ของเรา มันสวยมากเลย
Wow.
ใช่ ออกมาน่ารักมาก ไปดูข้างในกันเถอะ เจ๋งจัง เราก็มีเต็นท์ของเราเหมือนกัน และก็เท่กว่าด้วยมันคือยานอวกาศ และนี่คือหน้าต่าง มาตกแต่งทางเข้าด้วยกันเถอะ ใช่แล้ว ท่านดูสิไอเดียนี้เจ๋งจังเลย แล้วเราจะเพิ่มอะไรที่ห้องของเราอีกดีนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เราต้องมีพรม โอ้ นั่นไงของมาส่งแล้ว มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ใช่แล้ว พรมสีชมพูนุ่มๆ เอามาปูในเต็นท์ของเรากัน อ๋อ และฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน เราต้องใช้ที่ห่อกันกระแทกและก็ตุ๊กตาหมีนุ่มๆสักตัว ขั้นแรกเราจะแยกชิ้นเจ้าหมี ขอโทษนะเจ้าตัวน้อย ไม่นะทิฟฟานี่เธอทำอะไรลงไปอะ ไม่เป็นไรนะ มองใส่ลงไปใน bubble จากนั้นก็บิดไปมาเป็นก้อนเมฆ นี่เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก และเธอล่ะคิดอะไรได้ ฉันต้องการลูกโป่งยาวๆ หลายๆชิ้นเอามาวางต่อกัน จากนั้นก็มีที่ปั๊ม มาสูบลมกันเลย ดูสิ สูบสูบสูบ โอ้ยเหนื่อยนิดหน่อยอะ แต่ตอนนี้เรามีสายรุ้งขนาดใหญ่ เอามาตกแต่งข้างในกันเถอะ โอ้โห ไมลี่ ไอเดียของเธอสุดยอดไปเลย เจ๋ง ยังไม่หมดนะ ฉันมีคิทแคท เอามาตกแต่งกล่องกระดาษด้วยห่อขนม นี่จะเป็นโต๊ะของเรา ส่วนฉันมีนิตยสาร มาอ่านด้วยกันนะ พวกนั้นคิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่าเรา ไม่มีทาง ไอเดีย เอาผ้าห่มไปไว้ข้างในกันเถอะ และต้องมีหมอนนุ่มๆ เราต้องการโต๊ะเหมือนกัน สุดยอด เอาเลโก้มา แซม มาสร้างอุปกรณ์ติดตามมนุษย์ต่างดาวกันเถอะ ฮะ เจ๋งไปเลย ประกอบเข้าด้วยกัน สุดยอด ดูสิ เราทำได้ดีมาก ใช่แล้ว แดนนี่ นายอยากใส่แว่น VR ไหม ได้รู้สึกเหมือนอยู่ในอวกาศจริงๆนะ เอาสิไม่เห็นต้องถามเลย จัดไปพวก มาเล่นด้วยกัน สนุกจังเลยฉันชอบ แล้วสาวๆทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนอะ โอ้โห ห้องของพวกเธอออกมาสวยมาก ทำได้ดีมากทุกคน เด็กผู้ชายกำลังเล่น slot machine ดูน่าเบื่อจังเลย ใช่แล้วใช่แล้วเราเข้าเราเข้า โอ้แซมนายอยากกินป๊อปคอร์นไหม เอาสิไม่น่าถามเลย อร่อยจังเลยขอบใจนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันแต่ว่ามือไม่ว่างเทใส่ปากไปเลยอร่อย ไมลี่สีชมพูเหมาะกับเธอมากๆอ่ะเธอสวยจัง ฉันรู้แล้วว่ายังขาดอะไรไป ฮ่า แว่นตาไง ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันดูหรูหราเก๋ไก๋มากแล้วนี่มันกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นน้ำหอม อ๋อแต่มันคือป๊อปคอร์นของพวกผู้ชาย อ่าฮะใช่แล้วกลิ่นหอมยั่วยวนฉันอยากกินป๊อปคอร์นเหมือนกันไมลี่ไปเอามาเถอะ เอาสิพวกนั้นไม่สังเกตเห็นหรอก เอากระถางต้นไม้มาวางแทนที่ป๊อปคอร์นกันดีกว่าตลกจัง นี่มันอะไรต้นไม้เหรอแดนนี่ป๊อปคอร์นอยู่ไหนสาวๆขโมยไปแล้ว ทำได้ยังไงโอ้หยุดนะปิดไฟที เราเตือนพวกนายแล้วนะตอนนี้ป๊อปคอร์นเป็นของเรา อร่อยจังเลย แดนนี่ไปจากที่นี่กันเถอะ โอ้โหหอคอยโคคาโคล่าสุดอลังการเมลิซ่าฉันนึกไม่ออกเลยว่าเธอจะสามารถดื่มคนเดียวได้ยังไง แล้วจูดี้ล่ะโอ้แค่โคล่าไม่กี่ขวด แต่ทั้งหมดมีเอกลักษณ์มากๆใช่ดูน่าทึ่งมากเลย แต่ฉันมีแค่โคล่าขวดเก่าๆหนึ่งแก้วแต่ก็ไม่เลว เมลิซ่าเป็นคนที่รวยมหาศาลจูดี้ก็รวยมากแต่วิเวียนกลับจนมากเธอคุ้นเคยกับอาหารประเภทนี้ ฉันต้องการสกอตเทปด่วนเลยอะเอามาปิดที่ก้นแก้วยังรั่วอยู่ไหมไม่ รู้ไหมฝันร้ายชัดๆนี่ก็ตลกด้วย วิเวียนเธอคิดอะไรได้อะ ฉันจะใช้เทปพันทั้งแก้วโคลา แบบนี้จะไม่มีอะไรรั่วออกมาแน่นอน ทีนี้ก็สามารถดื่มได้ไม่นะโคลาหมดแล้วถ้าอย่างนั้นจูดี้เป็นคนต่อไป ได้เลยมาลองกินสกิทเทิลส์โคลากัน อร่อยจัง โอ้โห ตอนนี้ฉันมีเชื้อสกิทเทิลส์แล้วเจ๋งจัง ทีนี้ฉันสามารถกินสกิทเทิลส์ได้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันจูดี้แบ่งฉันด้วยได้ไหม ขอร้องนะจูดี้ ไม่ล่ะโคลาขวดต่อไปขวดนี้ดูโดดเด่นมาก รสชาติจะเป็นยังไงนะโอ้เจ๋งจังเลย ฉันกลายเป็นสาว biker ไปแล้ว โอ้เจ๋งง่ายสาวสวยเอ้ยอย่ามามองฉันนะ ก็ได้มาลองโคลาขวดต่อไปดีกว่า มันเจ๋งมากเลย และฉันก็กลายเป็นแดรคูล่าฮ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 ่า เฮ้ยวิเวียนไม่ต้องกลัวนะเมลิซ่าเธอคิดจะทำอะไรอ่ะ ฉันไม่ดื่มเลือดของเธอหรอกนะฉันจะดื่มโคลาอีกขวดโอ้ย ใช่ฉันรู้สึกไร้น้ำหนัก นี่มันแปลกมาก โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะจัดการให้เองพ่อบ้าน ไปเขย่าโค้กขวดสุดท้ายของเธอซะ เจอโค้กสีรุ้งแล้วต้องเขย่ามัน สำเร็จทีนี้ก็ออกไป โอ้ฉันยังมีโค้กอีกขวดหนึ่งมาลองกันฮะ มันพุ่งมาที่ฉัน ตัวฉันกลายเป็นสายสี แล้วจะลบมันได้ยังไงอะ ฮ่าไม่ได้หรอกจูดี้เธอดูตลกจังมาลองโคลาของฉันดีกว่าอ๋อไม่นะไม่น่าเหยียบกระป๋องนั้นเลยเฮ้ย สาวๆทุกคนไม่เป็นไรนะเมลิซ่ามันเป็นความผิดของเธอนะ แล้วไงก็ได้ลอง พิซซ่าของวิเวียนสวยงามแล้วก็แพงสุดๆเจ๋งจังแล้วที่เหลือล่ะ จูดี้มีพิซซ่าราคาถูกและน่ารังเกียจน่าขยะแขยง แต่พิซซ่าของเมลิซ่าดูแพง อยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร งั้นก็มาเริ่มจากวิเวียนกันเถอะเปิดกล่องแล้วเข้า อยากรู้จังว่าพิซซ่าราคาแพงจะหน้าตาเป็นยังไง
Wow.
เธอดีใจมากเลย นี่มันเลิศมาก ในกล่องนี้เปล่งประกาย งั้นก็มาลองกัดดีกว่า โอ้ มันกัดไม่ได้นะเกิดอะไรขึ้น โอ้ดูเหมือนพิซซ่าที่แพงที่สุดจะเป็นพลาสติก อะไรวิเวียนเธอจะทิ้งมันไปแบบนั้นเหรอ ไม่นะพิซซ่าห้ามทิ้งมันแบบนั้นฉันจะรับไว้เองโอ้รับได้แล้ว ไม่เป็นไรนะ โอเคเนื่องจากเธอไม่กินฉันจะเก็บมันไว้เอง อยู่ในกระเป๋าเลย ได้แล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะลองพิซซ่าราคาถูกแสนห่วยเนี่ย หวังว่าฉันจะไม่ท้องเสียนะ มาลองกันเถอะ เอ้ยมันเก่าแห้งแล้วก็แข็งมากฉันจะไม่กิน
Ew.
เธอไม่กินงั้นเหรอฉันจะกินนะ ไม่อะแต่ต้องจูดี้กินซะ จูดี้มีไอเดียดีๆแล้วเธอตัดสินใจแปลงโฉมพิซซ่าเก่าให้ดูใหม่และก็น่ากินขึ้น ด้วยการอุ่นด้วยที่หนีบผม ให้มันร้อนขึ้นใช่แล้ว จากนั้นก็ใส่ผงสีทองนิดหน่อยทีนี้ก็ลองได้ เป็นยังไงบ้างจูดี้ อย่าแยงอ่ะโอ้อร่อยเหลือเกินฉันจะลองอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยอย่าแหยงแต่ต้องกินพิซซ่านี่ที่สำคัญอย่าแสดงมันออกมา นี่มัน อร่อยจริงๆเมลิซ่าตอนนี้ตาเธอแล้ว
Ew.
No comment จูดี้เธอนี่แปลกจริงๆตอนนี้ถึงตาฉันแล้วมาดูกันเถอะ โอ้โห นี่มันไม่ใช่พิซซ่าแต่เป็นแม่ขวานหวาน โอ้ มันร้อนมากเลย พ่อบ้านฉันต้องการความช่วยเหลือหวัดดีพิซซ่าของฉันร้อนเกินไปทำให้มันเย็นก่อนนะแล้วค่อยเอาให้ฉันกิน พ่อบ้านของเมลิซ่าพร้อมทำตามคำขอของเธอโดยไม่ถามใดๆ ถึงขนาดกินพิซซ่าร้อนๆของเธอด้วย โอ้พ่อบ้านเขาไม่ควรทำแบบนั้นนะ งานงอกแน่ทีนี้เมลิซ่าโกรธมาก เธอกินพิซซ่าของฉันได้ยังไง มันเป็นของฉันนะเอาขึ้นมาโอ้โหนี่คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพิซซ่าระหว่างพ่อบ้านและคุณหนูเมลิซ่าตกโต๊ะไปแล้วเธอโอเคไหม พ่อบ้านรีบหนีไปก่อนดีกว่า ส่วนสาวๆจะกินพิซซ่าของเมลิซ่าให้หมดเอง แน่นอนเราเป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันเสมอ อร่อยจริงๆนะ โอ้โหจูดี้โอริโออันเบ้อเริ่มเลยฉันไม่เคยเห็นไส้โอริโอที่เยอะขนาดนี้มาก่อน วิเวียนแล้วเธอได้อะไร อย่างเจ๋งมันคือขนมหวานที่ทำจากโอริโอ ดูน่าอร่อยมากๆถ้างั้นเมลิซ่าต้องได้อาหารยาจกแน่นอนโอ้ไม่นะแค่โอริโอชิ้นเดียวแล้วก็ไม่มีไส้ด้วยซ้ำ นี่มันไร้สาระ ดูเหมือนว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากเชฟ มาเลยค่ะเดี๋ยวนี้เห็นโอริโอนั่นไหมมันขาดครีมอยู่ทำให้หน่อยนะคะ แน่นอนครับคุณหนูเมลิซ่าผมทำครีมที่อร่อยที่สุดเลย เนื่องจากเมลิซ่ากำลังยุ่งอยู่ฉันจะลองขนมเดี๋ยวนี้มาเริ่มจากของตกแต่งแสนอร่อยกัน เอาล่ะใช้ช้อนแล้วก็ตักชิม อร่อยจังเลย นี่มันดีมากฉันอยากกินมากกว่านี้ หยุดกินไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินอีกกินอีก มากกว่านี้ นี่มันอร่อยจังเลย ดีจัง วิเศษไปเลยอะเอ้าอะไร หมดแล้วเหรอ เธอคิดอะไรได้วิเวียนไม่อยากจะเชื่อเลยมีแค่เธอเท่านั้นที่คิดแบบนี้ได้ เธอจะกินทุกอย่างให้เกลี้ยง เก่งมาก เฮ้ยใครทำแบบนั้นกันน่ะคงมีแค่คนจนเชฟครีมของฉันอยู่ไหนอะโอ้มันสวยมากเลย ฉันอยากจะลองมันเร็วๆแล้ว แต่จะกินแบบไหนดีล่ะ งั้นก็แบบนี้ ไม่ใช่ด้านนี้อะ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อแน่ๆเมลิซ่าโอริโอของเธอกลายเป็นอาหารอโนชะ มีแค่คนที่รวยระดับล้นฟ้าเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ในเมื่อเมลิซ่ากินเสร็จแล้วก็ถึงตาของจูดี้ ลองเค้กโอริโอของเธอเลย โอ้ดูสิทุกคนนั่นมันน่ากินมากๆ โอ้ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อ ดีงามจนยากที่จะหยุดกิน สุดยอดไปเลย โอ้โหสาวๆกำลังอิจฉาเธอแน่นอนและเธอจะไม่แบ่งใครเลย จูดี้ดูชุดของเธอสิมันสกปรกไปหมดแล้ว ชุดของฉันเหนียวไปหมดแล้วแย่ที่สุดเลยฉันจะไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ เอาเค้กไว้ด้วยดีกว่า